ฮักกัน
เปลี่ยนอย่างกับเปลี่ยนอย่างกับยักษ์เนี่ย อ๋อ ผมปะเลอะ
ทำบุญลงอย่างเนี้ยแง้มเอาบะดำขึ้นดำขึ้นลงขึ้นลง
ไป ใจร้อนห่อนใจก็ไปอ่ะให้มาถามก็จะกระถามปีปากแล้วครับพี่นะ
เอ้ยเคยหาเรื่องนี่นะ เคยหาเรื่องนี่
มาถามยิงหรือจะยิงกันเลยวะ
เดี๋ยวผมจะยิงแล้วว่า จ่าสันนิชัยแดกให้กะนักข่าวผมนักข่าวนะ
มี
คุณมาว่าอย่างนี้ได้ไงนี่ ผมมีปืนคนเดียวก็อีกอ่ะ
คน <coughs> บ้านนาต่อขนาดกะ
เป็นไรปองดองปองดอง
คนอยู่บ้านไหนก็
ช่วงนี้ต้องปองดองไว้
ห่างไอ้บ้านไหนก็ห่างงามไหนก็ไหนก็
อ๋อข้างาม
บ้านอย่างก็เดี๋ยวจะงามบ้านอย่างนี้
เลย
เป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
เช็คก่อน
อ๋อข้างาม อ๋อก็เรียกว่าคนหมู่บ้าน
ตีแฮมตีนี่ เลยไปข้างในตีนั้นการหลังคาดมาฆ่าในบ้านไหนก็ นั่นเจ้ากะ
อ๋อคนหมู่บ้านนั่นเอง
กูหันมันมาคนเดียวเนาะ มันมาวางกลางอย่างเสื้อ
มันโหจะได้ว่ามันอยู่ฮั่น
ฮะ
มัน